สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุสุคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 7 เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2565 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอีกแม่นะหนึ่งนะครับเนาะอยู่คอกเดียวกันนะครับเด้อ นี่ครับแม่นี่แหละครับ เปิดด้วยกัน 125,000 คือกันนะครับแม่นี่ออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮาเนาะครับเนาะ สมพอพันไว้ มาเบิ่งพอพันน้ำกันครับผม นั่นครับซูเปอร์แมนเนาะครับเนาะ ซูเปอร์แมนลูกชายซูเปอร์เอ็กซ์ครับ เบิร์ดเท่านั้นครับทั้งแมน บุญน้อมฟาร์มเนาะครับเนาะ มีใบมีหลอดให้แล้วครับเด้อ ว่าแมนนี่เนาะครับเนาะ พูดนะครับความใหญ่ความยาวของเพิ่น วันเดือนปีที่เพิ่นผสมนั่นแหละครับผม กำหนดคลอดนะครับเนาะ ตามนี้เลยครับผม ใน2 เดือนก็ย่าง3 เดือนเนาะครับเนาะ 2-3 เดือนนะครับผม เพิ่นสมไว้เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าอยาก ได้โต ที่มันใกล้คลอดหน้าท่านก็ได้กันนะครับเด้อ มีให้เลือกนะครับเนาะใกล้คลอดก็มีครับผม ว่ามักทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสูงทั้งแดงทั้งเข้มกับแม่นี่ได้กันครับนี่ แต่ว่าได้รอ กินน่องเพิ่นจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็อีก6 เดือนกว่าแล้วครับผม ก็จะได้กินน่องเพิ่นเนาะครับเนาะ ความสูงแม่นี่150บวกเลยครับเด้อ150บวกมีแน่นอนเนาะครับเนาะแม่นี่ เป็นงัวออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เขา ความแดงความเข้มบ่อายตัวได้ครับนี่แม่นี่ก็ได้ แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มปอดเป็นปอดเนาะครับเนาะ แดงแดงเข้มเข้มปอดปอดนะครับแม่นี่ นะครับทั้งหน้าเพิ่น เบิ่งเต็มๆก่อนครับผม ชิบใบหูดำคอเข้าดำ บือดำ จิมิดำ ครบเครื่องเรื่องบดๆทั้ง3ตัวเลยครับเด้อ หัว3แม่นี่ ทั้ง3ตัวเลยเนาะครับเนาะ ประเภทเงาหางใหญ่ทุกตัวครับผม นั่นนะครับเงาหางเพิ่น ถามมาเลิกลำว่าคุณนะครับเบิ่งเอาเลยครับจูดิน จูดินทั้ง3ตัวนะครับเนาะ คุณนะครับลึงคอลึงท้องเพิ่น ในด้านความใหญ่ความยาว แม่นี่ออกทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสูงนะครับเนาะแม่นี่ ออกมักออกสไตล์สูงๆจักหน่อยกับแม่นี่ได้กันครับนี่ ว่ามักอ้างลางอ้างใหญ่ๆนั่นแหละครับคู่กันนั่น ราคาซ้ำกันนะครับเนาะเปิดไว้ 125,000คือกันครับผม ในด้านรับประกันก็คือเก่าเนาะครับเนาะ ขาทกขาถอนหางมกหางดอก ในด้านทองนี่ก็สมไว้ เช็คบ่ทันได้เนาะครับเนาะให้หมอมาล่วง3 เดือน4 เดือนพุ่นครับผมจังสิล่วงได้เนาะครับเนาะ ในด้านทองก็ ตัวเจ้าของตัวฮั้วเฉาเย่าก็ คาดว่าจังไดก็ท้องเนาะครับเนาะแม่นี่เอาตามความจริงนะครับผม
บ่
บ่ได้ตัวบ่ได้ต้มเนาะครับเนาะ
บ่เฮ็ด
คือว่ารอไปอีกจักหน่อยคือว่า ถ้าเช็คท้องได้เอาแม่นี่ล่ะเอาสั่นก็ได้เด้อครับเด้อ รับประกันท้องให้ได้ก็จังสิเอา ก็จัง โทรมาคุยกันเนาะครับเนาะ ถ้าว่ามักแม่นี่ก็ได้ ถ้ารับประกันท้องให้ได้เอาโยสั่นก็ได้การนะครับเด้อ ก็สิหาทาง เช็คให้นะครับผม
เศร้าเลย
ครับ
กำไร
แต่ว่าช่วงนี้ล่วงกับว่าท่านอยากล่วงเพิ่นเนาะครับเนาะ
กำไรอย่า
ยังขี่ได้ก็ได้ จัก3 เดือน4ย่างเดือนที่4เนาะครับเนาะ ท่านผู้ใดว่าโอ้ย2 เดือนก็เช็คได้เช็คโลดนะครับเด้อ เพิ่นอยากเช็คเดือน2 เดือนเจ้า <laughs> มื้อเจ้าอยากเช็คก็เช็คโลดครับ ตัวฮั้วเฉาเย่าตามสไตล์ฮั้วเฉาเย่าแหละครับผมสไตล์ไผสไตล์มันเนาะครับเนาะ บ่ว่ากันตรงนี้ แล้วความชัวร์ๆก็นั่นแหละครับผม ใกล้สิคลอดนั่นแหละครับชัวร์ครับ ชัวร์ของแท้แน่นอนเลยนะครับเนาะ มีอยู่2แม่แต่ว่าแม่นี่ก็ได้การดีอยู่ครับผมเฉดสีเพิ่นแดงเข้ม ดึงคอดึงท้องหลาย หลายเป็นหลายนะครับดึงคอดึงท้องเพิ่น ทั้งหลายทั้งย่นทั้งย่อนความเชื่องกับเบิ้งเอาเลยครับผม ทั้ง3ตัวเนาะครับเนาะความเชื่องนี่ ว่าเป็นสองรองตัวใดคือกันนะครับผมความเชื่องของเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นตะเบิ้งครับผมงัวสามแม่นี่เนาะครับเนาะ มีหม่องพิจารณา
วิ่งนี่
2-3หม่องแหละครับผม
ว่าจะตีเนี่ย
ถ้าอยากมั่นใจเต็มร้อยก็เลือกตัวใกล้สีคลอดเนาะครับเนาะ แม่นี่ก็ผ่านรอบมาด้วยดีแหละครับผม ใน2 เดือน3 เดือนนะครับ3 เดือนเข้ามานี่เนาะครับเนาะ
บ้านบ่พังเลย
<coughs> ให้ท้าอีก ได้ครบเดือนนี้ก็ พอเช็คได้ครับผม คุณนะครับ รับประกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะในด้านขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้ครับผม ในด้านท้องก็โทรมาคุยกันได้ครับผม ถ้ามักแม่นี่เนาะครับเนาะ ถ้าว่า ขอเอาแม่นี่แหละฉันก็ สิหาทางให้เนาะครับเนาะหาทางเช็คท้องให้ แต่ว่าบ่อยากเช็คไว้ถ่าแล้วครับผมเบิ่งน้ำกันรถแห่งดีเนาะครับเนาะ จังบ่ได้ว่าหัวเฉาเย่าตัว
แน่นอน
แม่นครับ เช็คถ่ายรูปไม่เบิ่งในเด้อสั่นก็ได้เด้อครับเด้อ ส่งคลิปไม่เบิ่งน้ำแนวสั่นก็ได้เด้อครับเด้อ สำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าสองแม่นั่นก็คือสิบ่ได้เช็คยากเนาะครับเนาะ ประกันกันไปเลยครับผม ใกล้สิคลอดทั้งสองเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากไว้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเนาะครับเนาะสองแม่นี่ราคาซ้ำกันนะครับเด้อ นี่ครับแม่นี่ แม่นี่ครับผม ราคาซ้ำกันส่งฟรีทั่วภาคอีสาน เหมาไปทั้งสามซื้อสามได้หกนะครับเด้อ นี่เนาะครับเนาะ จากสามเป็นหกแล้วครับผม กันได้สามถึง ได้ลูกสาวทั้งสามตัวได้กันครับแล้วครับ มาเบิ่งแม่นี่ใกล้สิคลอดมาล้ำมารอครับผม โบกดากคนลันแล้วเนาะครับเนาะคุณนะครับ นั่นนะครับถ้าโบกดากลันแนวนี่ก็บ่โดนครับผม บ่เกิน2 อาทิตย์เนาะครับเนาะคลอดแน่นอน1,000,000%พุ่นนะครับ พุ่นนะครับหางเพิ่นว่า หางเพิ่นนี่เป็นตะสังเป็นตะสังครับผมลากขี้ดินอยู่ ลากหญ้าอยู่พุ่นนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ ฝากแฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่ง สามแม่นี่นะครับเด้อ เหมาไปทั้งสามเลยลดให้พิเศษครับผม แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานอีกต่างหากนะครับเนาะ น้ำมันสิแพงไปได้หัวเฉยอก็ส่งให้ฟรีคือเก่าแหละครับผม คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละครับผม ขอบคุณได้หลายครับแฟนเพจแฟนคลับที่ติดตามคลิปหัวเฉยออยู่นะครับเนาะ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ